เจริญพร ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อตอนที่แล้ว ทิฏฐิสัมปันโนภิกขุ ได้เปิดเผยถึงสัจธรรม ในตอนต่อไปนี้ ขอท่านทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงได้ติดตามในการที่ทิฏฐิสัมปันโน จะได้นำ เรื่องของการค้นหาสัจธรรม ได้นำมาเปิดเผยให้ท่านทั้งหลายได้รู้ ได้ปฏิบัติ ได้รับฟัง เพื่อให้มีปัญญาแจ่มแจ้งในสัจธรรมสืบต่อไปเถิด ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ธรรมชาติจิตเดิมของฉัน ที่มีมาแต่ครั้งอนันตกาล ที่ไม่มีรูปนามนี้ จิตของฉัน ได้วิวัฒนาการ มาสายถ้ำคือกายคือรูปนามนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไม เขาจึงต้องวิวัฒนามามีรูปนาม ข้อนี้อุปมาเหมือนกับบุคคล ที่นอนหลับสนิท แล้วตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นอีกที ฉันก็มีของหนักทันทีทันใด ฉันพยายาม นึกทบทวน ดูว่าเรามาจากไหน เมื่อฉันเริ่มปฏิบัติธรรม ฉันก็ยังไม่รู้ถึงสิ่งหนึ่งเดียว ที่มาอาศัยรูปนามชัด พอฉันได้เริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มศึกษาธรรม ถึงแม้ฉันจะได้ยินได้รู้ถึงคำสอนของพระพุทธบิดาก็ตาม แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจชัดถึงพระนิพพาน ธรรมะที่เป็นคำสอน ฉันเก่งมาก ฉันท่องจำได้มาก ฉันท่องจำได้ในสูตรต่างๆฉันเพลิดเพลิน อยู่กับคำสอนของพุทธบิดา จนแทบลืมฉันข้าวฉันอาหาร ฉันฉลาดมากจริงๆฉลาดจนฉันลืมบ้านเดิมของฉันโอ้โอ้ จิตหนึ่งเดียวของฉัน ได้ลืมบ้านเดิมเสียแล้ว ลืมจนมืดมิด ลืมจนฉันไม่รู้ต้นรู้ปลาย ลืมจนฉันไม่รู้ว่าฉันมาจากไหน ฉันเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน ฉันลืมเสียสนิทจริงๆฉันมาจับจองเอาบ้านใหม่ คือรูปนามนี้ จนเหนียวแน่น จนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนมันเกิดเป็นอัตตา เกิดอวิชชา เกิดตัวตนขึ้น ฉันได้ยินคำสอนของพุทธบิดา ที่พระองค์ตรัสว่า อวิชชา อวิชชา คือความไม่รู้จริง จึงต้องทำให้เวียนว่ายตายเกิด จนนับชาติไม่ถ้วน ฉันสะดุ้ง ฉันตกใจ ฉันสลดใจมาก ฉันมารำพึงว่าโอ้โอ้ นี่ฉันเป็นนักบวช ฉันเป็นภิกษุ ฉันเป็นรูปของพระพุทธเจ้า แต่ฉันยังทำอาสวะไม่สิ้น แล้วฉันจะเป็นรูปของท่านได้สมบูรณ์อย่างไร ฉันอยู่ศึกษาคำสอน ทางปริยัติธรรม มาได้3 ปี ได้ความรู้ทางโลกบัญญัติว่า นักธรรมชั้นเอก เป็นพระผู้ทรงปาติโมกข์ เป็นครูสอนปริยัติธรรม ฉันสลดใจมาก สลดใจมากตรงที่ว่า ความรู้ที่ฉันเรียนมา มันจำคำสอนได้มากมายก่ายกอง มันมากจนทำให้ฉันลืมค้นหาแก่นแท้ ของคำสอนคือพระนิพพาน ฉันจึงสละออกปฏิบัติธรรม อย่างจริงจัง อย่างแท้จริง ฉันปฏิบัติ ธรรม มาในระยะแรก1 ปี ใน1 ปีแรกนี้ ฉันก็ค้นหาสัจธรรม อยู่ในกองรูปกองนาม ในกองรูปกองนามนี้ มันช่างมากมายเหลือเกิน มากจนทำให้ฉันหลง เพราะในกองรูปนามนี้ มันมีอะไรที่น่าหลง น่าเบื่อหน่ายมากจริงๆ กองรูปของฉันก็คือ กองธาตุดิน คือสิ่งที่มีลักษณะ ที่ฉันจับถูกต้องได้ ทุกๆส่วนสัตว์ กองรูปของฉัน คือธาตุน้ำ กองรูปของฉันคือธาตุไฟ กองรูปของฉันคือธาตุลม ทั้งสี่ธาตุสี่กองนี้แหละ มันไปชุมกันขึ้นเป็นรูปธรรม ที่สะท้อนออกมาเป็นฝ่ายนามธรรม ที่มีธรรมชาติจิตมาใส และสัตว์โลกทั้งหลาย หลงกันทุกๆชีวิตในครั้งแรก แต่ ก่อนที่ฉันยังไม่รู้ ก่อนที่ฉันยังไม่มีรูป ฉันก็ไม่รู้จักรูป พอฉันมาใส่รูป ฉันจึงรู้จักกองรูป ที่ฉันรู้จักมันไม่รู้แต่อย่างเดียว มันหลงในรูปด้วย ว่าเป็นอัตตาของฉัน เพราะฉันยังหาตัวตนที่แท้จริงไม่พบนี่เอง ฉันจึงเหมาเอาว่ากองรูปนี้เป็นของฉัน และฉันยังมีกองนามอีกด้วย คือกองเวทนา มีทั้งสุข และทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ กองสัญญา คือความจำได้หมายรู้ ในสิ่งต่างๆจำได้แม้ชื่อของฉัน ที่พ่อแม่ตั้งให้ว่าสมพงษ์ และฉันยังหลงชื่อของฉัน ว่ามันมีจริงๆอีกด้วย กองสังขารคือการปรุงแต่งนึกคิดถึงสิ่งต่างๆกองวิญญาณคือความรู้ต่างๆในสิ่งที่ฉันอาศัยนี้ มันยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกด้วย และยังมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ และยังมีแต่แขนงออกอีกมากมายกายกอง จนทำให้จิตหนึ่งเดียวของฉัน วิ่งออกวิ่งเข้า เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวสุข ไปกับสิ่งเหล่านี้ ในหนึ่งปีแรกนี้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอ๋ย ฉันทิติสัมปันโน ก็เฝ้าแต่ค้นหาพระนิพพาน ด้วยวิธีการต่างๆบางครั้งก็ท้อถอย บางครั้งก็เดินหน้า ในตัวของฉันนี้ มันมีสิ่งทั้งสามที่คอยเตือนสติฉัน ไม่ให้ประมาท สิ่งทั้งสามคืออนิจจัง ความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกขัง คือมันมีความทุกข์ปรากฏให้ฉันเห็นอยู่ตลอดเวลา มีอนัตตา ที่ฉันบังคับมันให้เป็นไปตามใจหวังไม่ได้ เมื่อมีสิ่งทั้งสามนี้คอยเตือนฉันอยู่ ตลอดเวลา ฉันจึงไม่ประมาท ฉันเร่งรีบ รีบ รีบทำความเพียร เจริญวิปัสสนา ด้วยการนั่งสมาธิบ้าง พิจารณาธรรมบ้าง ขณะที่ฉันพิจารณาธรรม แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นธรรมะอะไร เพราะความอยากมันมาบัง มาปิดบังธรรมะ คือฉันอยากรู้แต่ธรรมะ ฉันจึงไม่รู้ธรรมะ การนั่งสมาธิใหม่ๆ ในปีแรกนี้ ฉันก็ว่าฉันนั่งสมาธิอยู่ แต่ฉันมันอยากในสมาธิเกินไป อยากในสมาธิมากเกินไป อยากรู้อยากเห็นจนเกินไป ฉันจึงไม่เห็นสมาธิที่แท้จริง เวลาฉันท้อถอย ฉันก็นึกถึงธรรมคำสอนของผู้เป็นพ่อ ในข้อที่พระองค์ได้ตรัสว่า สมาธิงภิกขเว ภาเวทะ สมาหิโต ยะถาภูตังปชานาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอจงยังสมาธิให้เกิดเถิด เพราะผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิ ย่อมรู้ตามความเป็นจริง พอฉันนึกถึงคำสอนของผู้เป็นพ่อ ก็ทำให้ฉันมีกำลังใจขึ้นมามาก ฉันก็ทำความเพียรทุกๆวันไม่ได้ขาด วันหนึ่งๆบางครั้ง ฉันนั่งสมาธิถึง3 ครั้ง บางครั้งฉันนั่งจนเกิดทุกขเวทนา จนฉันร้องไห้ ในขณะฉันเจ็บฉันปวด ฉันก็ทนเอา พอทนไม่ไหวฉันก็ร้องไห้ แต่ฉันไม่ออกจากการนั่งสมาธิ จนกว่าจะถึงเวลากำหนด ฉันยังนั่งดูต่อไป ในตอนนี้ ถ้าท่านอยากรู้วิธีปฏิบัติ ในขณะที่ฉันปฏิบัติ จงหาฟังหาติดตาม ในตอนที่ฉันได้เปิดเผยมาแล้ว ในครั้งที่ประกาศธรรม ตั้งแต่ปีแรกนั้นเถิด ในที่นี้ ฉันจะเล่าถึงเพียงสภาวะ ในการปฏิบัติธรรมล้วนๆจะไม่พูดถึงสถานที่ จะพูดสลับเป็นบางแห่งเท่านั้น ฉันจะเล่าไป เล่าไปจนถึงฉันได้พบสัจธรรม อย่างสูงสุดคือพระนิพพาน จงมาฟังกันต่อเถิดท่านทั้งหลาย ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย การที่ทิฏฐิสัมปันโนภิกขุ ได้นำเอาเรื่องชีวิตจริงของฉันมาเปิดเผย ก็เพราะสงสารท่านพุทธบริษัทนี่เอง ฉันจึงได้ยกเอาเรื่องจริงๆของฉัน มาพูด มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อจะได้รู้วิธีปฏิบัติวิธีเดินไปสู่พระนิพพานอย่างแท้จริง ฉันจะไม่ปิดบังอำพรางแต่อย่างใดๆทั้งสิ้น ขณะที่ฉันนั่งนานๆ พอความเจ็บปวดเกิดขึ้น เจ็บมากขึ้นมากขึ้น ก็เกิดสังเวชสลดใจ ในสังขารธรรม ในกองรูปกองนาม น้ำตาก็ร่วง คือมันสะทกสะท้อนใจว่าโอโอหนอ โอหนอรูปนามเอ๋ย มันทุกข์มากขนาดนี้เชียวหรือ ก็มานึกถึงคำสอนของผู้เป็นพ่อ ที่พระองค์ตรัสว่า ในรูปนาม ย่อมมีความทุกข์ทรมานเสมอกันหมด ใครจะรู้ก็ตาม ไม่รู้ก็ตาม สิ่งนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ทุกรูปทุกนามทุกๆคน ทุกๆชีวิต แม้แต่สัตว์ทั้งหลาย พอนึกถึงอย่างนี้ความเจ็บความปวด ก็บรรเทาไป มันก็เกิดเวทนาสุขขึ้นมาแทน มันทำให้กายเบา ปลอดโปร่งสบาย และความหลงก็เข้าไปยึดอีก คือมันติดอารมณ์ ของความสงบ ของสมาธิ ใครๆก็ตาม ถ้าปฏิบัติใหม่ๆ พอสมาธิเกิดแล้วจะไม่ติดไม่หลงเป็นอันไม่มี ถ้าใครว่าไม่หลงไม่ติด ก็คือผู้ที่ยังไม่เป็นสมาธิ แล้วอาจจะฉลาดเอาคำสอนของพ่อผู้เป็นพุทธบิดามาอ้างว่า มันเป็นอนิจจังอนิจจังก็ได้ แต่ภายในอนิจจังนี้ มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกข์ ได้ทั้งทุกข์และสุข ว่าแต่ว่า ผู้ปฏิบัติ เห็นชัดหรืออย่างเท่านั้นเอง และจะกล้ารับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองหรือไม่เท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันกล้ารับทั้งความโง่ และความฉลาด เพราะสิ่งเหล่านี้ ฉันพ้นฉันผ่านไปหมดแล้ว จงมาฟังกันต่อเถิด ท่านผู้สนใจในสัจธรรมทั้งหลาย ในปลายปีแรกนี้ ฉันก็ทำสมาธิได้จนถึงขั้นอัปปนาสมาธิ คือธรรมชาติสงบ ตั้งมั่น อย่างสมบูรณ์ กว่าที่จะได้พบสมาธิถึงขั้นอัปปนาสมาธินี้ ก็ต้องร้องไห้ หลายครั้งหลายหน เพราะความเจ็บปวดของธรรมชาติ ถ้านับรวมกันในระยะ1 ปีแรก ก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยชั่วโมง เพราะ1 ปีก็มีถึง365 วัน วันหนึ่งหนึ่ง ก็มีถึง24 ชั่วโมง และวันหนึ่งหนึ่งก็บำเพ็ญปฏิบัติ วันหนึ่งหนึ่งไม่น้อยกว่า10 ชั่วโมง ถึงแม้จะทุกข์ทรมาน ในการทำความเพียร ก็ต้องยอม ต้องยอมเพราะต้องการพ้นทุกข์เท่านั้น ฉันมีคำสอนเป็นครู ฉันยึดหลักของพระบิดาเป็นหลักในการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมของฉัน ดูๆก็เหมือนพระบ้าเหมือนกัน เพราะฉัน มองดูตัวฉัน ไม่เหมือนเพื่อนๆภิกษุ ในสำนักในวัด คือเพื่อนๆจะง่วนอยู่แต่ในการเรียน การสอน แต่ฉัน นั้นง่วนคลุกคลีอยู่แต่การปฏิบัติธรรม เฝ้าแต่ค้นหาธรรมะ ฉันก็ไม่รู้ชัดเหมือนกันว่า พระนิพพานนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ในการปฏิบัติธรรมะแล้ว ฉันก็มีข้อธรรมะมากมายก่ายกองทีเดียว ฉันก็มีสติระลึกได้ มีสัมปชัญญะในการรู้ตัวในการปฏิบัติ และก็ยังมีศีลมีสมาธิ มีปัญญา มีขันติ มีความเพียรในการปฏิบัติธรรม สิ่งที่ฉันปฏิบัติอยู่นี้ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือธรรมะที่แท้จริง อะไรคือนิพพาน เพราะในส่วนลึกของฉันนั้นมันยังหนักอึ้งอยู่ อาการหนักๆนี้ฉันก็รู้ว่ามันคืออวิชชา คือความหลง ฉันดูแล้วภายในส่วนลึก ในการปฏิบัติธรรมของฉัน มันจะมีอวิชชาเดินเคียงคู่ไปด้วย บางครั้ง ฉันก็อยากวิ่งหนีมัน บางครั้ง ฉันก็อยากสนิทสนมกับมัน แต่ฉันก็ยังมีปณิธานอันแรงกล้าว่า ตราบใด ถ้าอวิชชายังไม่ดับฉันจะค้นหานิพพานต่อไป ถึงแม้ธาตุรูปนามฉัน จะแตกสลายในการปฏิบัติธรรมก็ตาม เพราะฉันรู้ว่า อวิชชา มันยังอาศัยอยู่ในกองรูปนามนี้ในจิตนี้ คงเป็นเพราะศรัทธาอันแรงกล้าของฉันนี่เอง จึงทำให้ฉันปฏิบัติธรรมได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ขณะใด ที่ฉันอยู่ในสมาธิ มันมีความสุขมากทีเดียว มันสุขจนบางครั้ง ทำให้ฉันหลงก็มี ขณะใดที่ฉันหลง ฉันจะได้ยินคำสอนของผู้เป็นพ่อว่า ลูกเอ๋ย อย่าติดสุขที่เป็นเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัยเลย พอฉันได้ยินดังนี้ ฉันก็พยายามแยกแยะ ไม่หลงในความสุขที่เป็นสมาธิ ที่มีเหตุมีปัจจัย แต่ความสุขในสมาธิ ที่เกิดขึ้นทางอายตนะ ที่สงบนี้ เจ้าจิตมันชอบเข้าไปเสพไปหลงเอาเสียจริงๆบางครั้ง มันจวนจะเข้าไปยึดว่าเป็นนิพพานก็มี เพราะเวลาความสงบเกิดขึ้น มันทำให้อวิชชาสงบเงียบ คล้ายๆกับมันตายไปแล้ว แต่พอความสงบมันถอนออกมา เจ้าอวิชชาความหลงความยึด มันก็เกิดขึ้นอีก คล้ายๆกับเราเล่นซ่อนหากัน บางครั้งอวิชชา มันหาที่ซุกได้ดีมาก จนทำให้เรามองแทบไม่เห็นเอาทีเดียว ในการเป็นอยู่ประจำวันของฉัน ก็อยู่แบบธรรมดาธรรมดา บริโภคอาหาร ในเวลาเดียว ฉันอยู่แบบสบายสบาย นอนเป็นเวลา ถ้าวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ฉันก็อธิษฐานธุดงค์ เนสัชชิกังคะ คือไม่นอนตลอดคืน ฉันอยู่ด้วยอิริยาบถทั้งสาม คือเดินยืนนั่งเท่านั้น ถ้านั่งเหนื่อยก็ลุกเดิน เดินเหนื่อยก็ยืน ฉันทำสลับกันอยู่อย่างนี้อย่างนี้ทุกวันทุกวันพระ การปฏิบัติอย่างนี้ มันช่างขับเคี่ยวกับกิเลสดีจริงๆมันทำให้อวิชชาสำรักกระเสือกกระสนดีจริงๆ จนบางครั้ง จนทำให้เกิดทุกข์ก็มี แต่ฉันก็ทำไปด้วยความเพียร ความอดทน จะทำอย่างไรได้เล่าท่านผู้ฟังท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายเอ๋ย ก็เพราะต้องการนิพพาน ต้องการสัจธรรมจึงต้องอดทนปฏิบัติ ความอดทนนี้คือขันติ ก็คือธรรมะส่วนหนึ่ง แต่ขณะที่ฉันปฏิบัติฉันก็มีขันติ แต่มันยังไม่พอใจแค่นี้ มันต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือความพ้นทุกข์ ในส่วนเรื่องธรรมะที่เป็นคำสอนของพระบิดานี้ ฉันเรียนรู้มามาก มากเสียจนทำให้ฉันทนุถนอมจริงๆแต่พอฉันปฏิบัติธรรมตามคำสอน ฉันก็รู้สึกว่า ใช้ไม่มากเท่าไรนัก ถ้าฉันจะจับจะยึดเอาสมบัติของพระบิดา มาเป็นของฉันก็ได้ แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้เพราะในใจฉันมันยังมีกองทุกข์อยู่ สุมอยู่ตลอดเวลา ฉันไม่ต้องการโกงคำสอนของพ่อ แต่ฉันต้องการรู้ถึงแก่นของธรรมะ ที่สมเด็จพระบิดาได้ตรัสรู้ ฉันต้องการแต่พระนิพพานเท่านั้น ส่วนคำสอนของพระบิดา ฉันก็เพียงนำมาใช้ เพื่อการเดินทางไม่ให้ผิดพลาดเท่านั้น แต่ฉันก็รู้ใจฉันดีว่า ฉันยึดคำสอนมากเสียจริงๆมากจนเกิดทิฏฐิมานะ ถือตัวถือตน ทั้งที่ฉันหยุดอ่านหยุดดูตำราแล้วก็ตาม แต่คำสอนของพระบิดาก็ยังก้องอยู่ในสัญญา ในความจำ ก้องอยู่ในใจ คำสอนที่ฉันเรียนรู้นั้น ในคำสอนไม่มีโทษเลย ไม่มีทิฏฐิมานะ แต่ฉันผิดเอง ฉันผิดเอง ที่ไปยึดจนเกิดทิฏฐิมานะ ฉันคิดว่านักปฏิบัติที่เป็นอย่างฉันนี้คงมีมากทีเดียว ถ้าหากผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อขจัดอวิชชา นี่สิ เป็นอันตรายมาก เพราะจะเอาคำสอนไปอวดไปถกไปเถียงไปคัดค้านซึ่งกันและกันไม่มีหยุด เป็นเหตุให้เกิดขัดกันขึ้นมา ถ้าหากนักปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายวิชาก็ไม่เป็นอันตรายเท่าไรนัก แต่ถึงกระนั้น ก็เป็นเหตุทำให้การปฏิบัติเนิ่นช้าได้เหมือนกัน เช่นบางครั้ง ในขณะที่ฉันได้ยินเพื่อนพระภิกษุ ที่มีพ่อคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกับฉัน ที่ท่านเห็นฉันปฏิบัติธรรม ท่านก็มาพูดมาแย่ว่าโอ้นี่ท่าน ท่านจะมาอดทนปฏิบัติทำไม ในสมัยนี้ไม่มีพระอริยะไม่มีพระอรหันต์ดอก พอฉันได้ยินบางครั้ง ฉันก็เผลอเถียงไปว่า ก็คุณไม่ได้ปฏิบัติขจัดกิเลส คุณก็ว่าไม่มีนะสิ พระพุทธเจ้าท่านคงไม่โกหกหลอกลวงเวไนยสัตว์เป็นแน่ มีแต่ผู้ที่ไม่เชื่อคำสอนของพ่อเท่านั้นจึงกล้าปฏิเสธ และชอบโกหกตัวเองว่าไม่มีไม่มี ผมจะปฏิบัติไป ใครจะหน้าด้านว่าไม่มีก็ช่าง ชีวิตนี้ผมจะสละให้พ่อ ให้การปฏิบัติธรรม จนพบสัจธรรม ตามที่พระบิดาได้พบและตรัสไว้ ถ้าชาตินี้ไม่พ้นทุกข์ ก็ให้มันตายไปพร้อมๆกิเลสเลย พระที่ท่านเคยประทะคารมกับฉัน ไม่ว่าองค์ไหน มักจะหน้าหงายไป ไม่กล้าต่อคารมกับฉัน ไม่ว่าพระองค์นั้นจะใหญ่โต เรียนรู้มากขนาดไหนก็ตาม ถ้ามาพูดคัดค้านพระธรรมของพระบิดา ให้ฉันได้ยินแล้วเป็นได้เรื่อง ฉันไม่ไว้หน้าใครเลย ฉันคิดว่า อันความรู้ต่างๆนั้นทุกๆองค์ก็ได้รับมาจากพระพุทธพจน์ จากความรู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสไว้ มีความรู้ในผู้เป็นพ่อองค์เดียวกัน ฉันยอมให้เพียงผู้ที่เดินตามคำสอนของพระบิดาเท่านั้น พระบางองค์พอได้ยินคำพูดของฉันแล้ว ท่านก็สะอึกเอาทีเดียว บางองค์จะว่าฉันมีทิฏฐิแรงก็มี ฉันก็ยอมรับ ในการปฏิบัติธรรมของฉันในปีแรกนี้ ฉันมีทิฏฐิแรงมากจริงๆ ฉันก็ยอมรับ แต่ฉันก็ยังอวดฉลาดอีกเหมือนกันว่าที่ฉันว่าฉันเชื่อคำสอนของพระบิดา ฉันจึงมีทิฏฐิมานะแรงกล้า แรงกล้าในคำสอน แรงกล้าไปด้วยการยึดคำสอน แรงกล้าไปด้วยความหลง ฉันกล้าพูดกล้าเล่าถึงสิ่งที่ฉันเคยหลงมาแล้วในอดีตนี้ ก็เพื่อหวังให้เป็นประโยชน์แก่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในปีแรกของการปฏิบัติธรรมนี้ ฉันได้เที่ยวไป ศึกษาคำสอนแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์ต่างๆ และสำนักต่างๆ ในการที่เที่ยวแสวงหาคำสอนในที่ต่างๆนั้น ฉันก็รู้สึกว่า บางแห่งก็ถูกจริต บางแห่งก็ขัดใจไม่ถูกใจ เห็นว่าไม่ตรงคำสอน ที่ฉันได้ศึกษามาจากตำรา ฉันเป็นพระที่เชื่อยาก ถ้าผู้ใดพูดไม่ตรงกับคำสอน ฉันก็ไม่ค่อยถูกจริตเท่าไรนัก ฉันประมวลรวบรวมความรู้ที่ฉันได้ไปศึกษาในที่ต่างๆ รู้สึกว่า ยังไม่เป็นที่อิ่มใจ ยังไม่เป็นที่พอใจ ยังไม่ซึ้งใจ เหมือนคำสอน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ตรัสไว้ เท่าไรนัก แต่ในด้านสมาธิเรื่องฌานนี้ ฉันถูกใจมาก พอใจมาก รู้สึกว่า คำสอนในด้านสมาธิเรื่องฌานนี้จะมีมาก ส่วนด้านฝ่ายธรรม ไม่ค่อยมีเท่าไรนัก เพราะเป็นอย่างนี้ ฉันจึงไม่ค่อยแสวงหาคำสอนในที่ต่างๆ ฉันจึงพยายามค้นหาคำสอนของพระบิดาเป็นส่วนมาก ที่ฉันค้นหา คือฉันไม่ได้ดูตำรา ฉันไม่อ่าน ฉันค้นหาในตัวฉัน ก็ต้องปะทะคารม กันก็มี แต่พูดกันด้วยเหตุผล บางองค์ท่านก็สอนมรรคแปด แต่ท่านเจาะจงเป็นบางข้อ และมีวิธีการอีกมากมายทีเดียว ซึ่ง บางแห่งก็ตรงต่อหลักพุทธพจน์ บางแห่งก็ไม่ตรง พอฉันได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าไม่ตรงกับคำสอน เพราะสัจธรรมหรือว่ามรรคมีองค์แปดนี้ ต้องมีครบ จึงจะตรงคำสอน จะไปแบ่งแยกออกไม่ได้ คือจะต้องมีมรรคที่หนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบเป็นเบื้องต้น จึงจะไปได้ครบทั้งหมด ในคำสอนของพระบิดา ที่ฉันซึ้งใจมากทุกๆบททุกสูตร ในสูตรอาทิตย์ตปริยายสูตร และนัตตลกนสูตร อริยสัจทั้งสี่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ ฉันติดใจมากซึ้งใจที่สุด ในโอกาสต่อๆไป ฉันจะนำมาเปิดเผยนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในตอนนี้ฉันจะขอเปิดเผย ในการค้นหาสัจธรรม ในสภาวะจิตของฉัน ต่อไป ท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงตั้งใจฟังกันต่อไปเถิด